ตัวนี้มีคนแนะนำว่าใช้ Keyword เดี๋ยวนะ
มีคนบอกเสียงตอน return เป็นปวดใจครับ <laughs> ใช่เลย
อะไรนะ
เสียงตอน return มันปวดใจ
เสียงตอน return อ๋อ แหมคนเรามันต้องมีบ้างแหมขายดีมันต้องมี return
มันมีนิดนึงอะคุณต่อเป็นเสื้อทีมของแป้งอะ
อืม
แล้ว คือออกแบบมาตั้งแต่มานานแล้วแหละแล้วดันทำสีเป็นคล้ายๆยูเครนอะ ช่วงที่ผ่านมาคือแบบ
อา
return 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 คือแค่สีคล้ายอะ
สนุกสนานกันเชียว
เออแค่สีคล้ายกันมันโดนเลยตัว return กันใหญ่เลย
ลองดูซิ คือไอ้ตัวเนี้ยผมก็เคยใช้สมัยผมทำ KDP นะ ก็ต้องเอามา keyword มา suggestion อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็ใช้ได้ครับเราก็เอาไอ้พวกเนี้ยไป research สมมุติว่า ผมจะชอบดูคำแปลกๆดูก่อนว่ามันมีคำไหนดูแปลกๆนั่นๆส่วนใหญ่ก็จะเป็น Bunny อะไรเนี่ย Activity Book มันเห็นไหมว่าส่วนใหญ่มันจะออกมาแนวเนี้ยแนว book แนวอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าถามว่าไอ้พวกเนี้ยมันใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับใช้งานได้ แต่คำถามมันก็จะมาอีหรอบเนี้ยแหละ Earth Day Item Jewelry อะไรเงี้ยมันต้องมานั่งคัดอะ มันต้องมานั่งคัดกันอีกทีหนึ่งว่ามันเกี่ยวไหมอะไรเงี้ย ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ถ้าถามผมผมไม่ใช้ครับ <chuckles> ถ้าถามผมไม่ใช้เพราะว่าดูแววแล้วมันไม่เหมือน KDP อะ KDP เอาไปยัด keyword 7ช่องอะไรได้อะแต่ถ้าเกิดว่าเอาคำพวกนี้ไป research หาก็เหนื่อยอยู่นะถามว่าเหนื่อยอยู่นะมันก็ไม่ต่างจากการที่ใช้Add-on ตัวเนี้ย ไอ้ AMS Suggestion อะเห็นไหมว่ามันก็ขึ้นมาไอ้พวก Earth Day from Book Kit อะไรเงี้ยเห็นไหมมันก็ขึ้นมาเหมือนๆกัน คล้ายๆกันแต่มันดึง keyword ออกมาไง มันคือดึง
อืม
keyword ออกมาเท่านั้นเอง อันนี้ อะ
คือการทำงานแต่ละงานแป้งมองว่างานที่เราจะสร้างเราควรจะต้องรู้ว่าเรากำลังงานที่เราออกแบบเนี่ย เรากำลังทำให้ใครใส่
อือฮึ
ใส่เพื่ออะไรอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญมันก็คือมันใช้ใน keyword ได้เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวมันจะดึกเกินไปเรามีเวลาอีกสักประมาณอีกครึ่งชั่วโมงเนาะเอางี้ถามคนดูก่อนอีกครึ่งชั่วโมงไหวไหม ถ้าอีกครึ่งชั่วโมงไหวเราก็ไปต่อกันอีกนิดหน่อยไป
ถามคุณต่อดีกว่าเวลานอนคุณต่อ
งานของ เดือนเมษก่อน นะฮะไหวไหมไหวไหมกด1ก็แล้วกันนะฮะไหวก็กด1เผื่อยาวไง
มีคนถามว่า return คืออะไร คือเข้าใจว่ามัน
วาย <chuckles> เขายังไม่ถึงจุด
คุณไปไหม
return ใจเย็นๆ <chuckles> อะไร
<chuckles>
คืออะไรคุณแป้งอธิบายเลย
คือแป้งเข้าใจว่ามันคือเวลาลูกค้าซื้อไปอ่ะในเมืองนอกเขามี คือบ้านเราจะคืนของกันไม่ค่อยได้เนาะแต่ว่า เมืองนอกอ่ะเขาสามารถที่จะคืนของได้ด้วยสาเหตุบางประการของเขาซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เข้าใจว่าเขาสามารถคืนของหลังจากที่ซื้อจากเราไปได้ภายใน30วัน เจอที่ไหนไม่รู้ใช่ไหม 30วันเออ
ผม อะฮะ โอเค
ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าคืนเงินก็จะคืนอ่ะคุณตอบพูดดีกว่าเข้าใจแน่นอน
เอางี้ผม ผมอธิบายอย่างงี้ดีกว่าคืออย่างงี้ คือผมอะทำงานสมัยก่อนผมทำงานDropship eBay ไปขายDropship จาก Amazon ไป eBay เนี่ยขายบ่อยเพราะผมจะเข้าใจในหลักการของ Amazon อยู่คือ Amazon เนี่ยเขามีบริการการคืนสินค้า ให้เลยทันที นะครับโดยไม่เช็กอะไรเลยนะครับไม่เช็กอะไรเลย ดังนั้นเนี่ย ลูกค้าอยากคืนสมมุติว่าซื้อเสื้อไป แล้วอยากคืนใส่แล้วใส่สมมุติว่า1คือใส่แล้วไม่พอดีตัวลายไม่สวยอะไรส่งคืนได้ทันที ส่งคืนได้ทันทีเขาก็จะให้เราเนี่ยแพ็กสินค้าไปวาง drop box ในไปรษณีย์ได้เลย แค่นั้นเองก็กดคืนเงินก็จะคืนลูกค้าเลย แต่คราวเนี้ยปัญหาของเราก็คือว่า พอ return ปุ๊บใช่ไหมครับ เขา Amazon เนี่ย เขาก็จะ หักกำไรที่เราขายได้จากเสื้อตัวนั้นน่ะ หักกำไรจากขายเสื้อตัวนั้นใช่ไหมครับก็หักกำไรคืนกลับไประบบ แต่ก่อนไม่มีนะแต่ก่อนไม่มีแต่เดี๋ยวหลังๆอะเริ่มมี ก่อนหน้า ก่อนหน้าเนี้ยสักประมาณ2-3ปีมั้ง มีอะ ดังนั้นเนี่ย ต่างประเทศเขาการคืนของเป็นเรื่องปกติครับ การคืนของเป็นเรื่องปกติแล้วเขาดูแลดีด้วย เราต้องคิดอย่างงี้เสมอครับว่า Amazon รักคนซื้อมากกว่าคนขาย ดังนั้นเราอยู่ในฐานะของคนขายก็ต้องยอมรับชะตากรรมว่า เราต้องเอากำไรจุดนี้คืนลูกค้าไป อธิบายอย่างงี้ดีกว่า นะครับ อะอยู่กันต่อนะอยู่กันต่ออีกสักประมาณ20นาทีคุณแป้งเราจะมาวิเคราะห์เรื่องของ Mother's Day กัน นะครับ
โอเค
Mother's Day ก็คือวันแม่ของสหรัฐนะครับ วันแม่สหรัฐ ที่จริงไม่ใช่วันแม่ของสหรัฐหรอกมันมี แคนาดาก็มีนะอันนี้ไม่รู้ไม่มั่นใจอีก2อันเนี้ย เราจะวันที่8นะครับ Mother's Day ทำอะไรได้บ้างนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปเลย Mother's Day นะครับแล้วก็ใช้ Productor เลยหา หาปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Mother Day มีเยอะมากเป็นหลักหมื่นนะครับ แต่คราวนี้อย่างที่ผมบอกว่า Mother Day มันไม่ใช่แค่วันแม่อย่างเดียว มันก็ถือเหมือนกับว่าเป็นวันที่เรา อย่างประเทศไทยก็แม่ก็ได้ ย่าก็ได้ ยายก็ได้ เห็นไหม ดังนั้นเราก็ สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือไปเอาคำนี้มา Grandma Grandma nickname ออกมาเสีย เอาออกมาทำงานได้แล้วนะครับไอ้คำนี้ แนะนำให้หาคำแค่ว่าไม่เกิน 5 พยางค์นะครับ ไม่เกิน 5 พยางค์ ไม่เกิน 5 พยางค์พอ แนะนำก่อนให้หาเอาสัก 2 พยางค์ก่อน เอามาทำอะไร เอามาอย่างนี้ครับ มาวางไว้ข้างหน้าของ Mother Day แล้วใช้ Productor หาอีกทีหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ปรากฏว่า Result เหลือ 400 จากเดิม Mother Day มี 10,000 นะครับ Product มี 39,000 อะ Mother Day Product มีทั้งหมดอะ รวมๆ 39,000 ประมาณ 40,000 อะ แต่ถ้าใส่ GG เข้าไป ปรากฏว่าเหลือแค่ 400 เนี่ยคือการหาคีย์ที่ขายดี จบ ปิดไลฟ์ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ง่ายไหม ง่ายมากๆ เข้าใจไหมฮะ เข้าใจกันไหม คุณแป้งมีอะไรเสริมไหม
ถ้าเกิดจะทำก็ไม่ต้องจีจี้กันทุกคนนะคะแบ่งๆกันไปบ้างคำอื่น
แบ่งกันไปมีคำเยอะมากเลยนะครับ คำนี้มีเยอะรวบรวมมาแล้วเนี่ย มีกันเป็นหลักเท่าไหร่วะ เดี๋ยวขอดูก่อน เคยเก็บข้อมูลอยู่นะ เก็บสถิติอยู่ ขอดูก่อน คัดคำ Mother Day นี่ มีคัดอยู่นี่ ผมคัดอยู่ Mom nickname เดี๋ยวนะ ผมคัดไว้เท่าไหร่เนี่ย มีเป็นร้อยอ่ะ 184 คำอ่ะ ที่ผมคัดไว้อ่ะ โอ้ มันเยอะกว่านั้นด้วยนะ เพราะมันมีแถว2อยู่ เดี๋ยวนะ ขอดูไอ้ตัวคัดหน่อยสิ ไอ้ตัวคัดเนี่ยผมคัดเป็นพยางค์ด้วยนะ โอ้ เยอะเยอะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ มี10พยางค์อะไรเงี้ย เยอะอยู่ ลองไปคัดกันเองนะฮะถามว่าให้ไหมไม่ให้นะครับไม่แจกอันนี้เก็บไว้ทำงานเอง ไปคัดกันเองนะครับ
ไปดูในแบรนด์ก็ได้เวลาเราทำงานนะคะพวกที่เป็นที่พวกแบรนด์มาอะไรอย่างเงี้ยลองเปิดเข้าไปในแบรนด์ด้านบนที่มันตัวหนาๆบางทีจะลากเลยอืม
อ่า อ่ะมาดู นี่มาสมมุติว่าเรามาดูไอ้ตัวนี้ดูตัวนี้นะ เราอยากรู้ว่ามันขายอะไรได้บ้างแต่ไอ้แบรนด์ตัวเนี้ยไม่น่าจะได้เพราะมันขึ้น GG ก่อนแล้วคุณแป้ง
อ๋อโอเค
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
บางทีเราเจอแบบเขียนเลยว่าแบรนด์มาเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ลองดูก่อนนะเดี๋ยวขอดูก่อน ที่จริงเราให้มันเรียง rank ก่อนก็ได้ เรียง rank ก่อนเรามาดูก่อนว่าเราจะ ดูแบรนด์GG GG GG แบรนด์มาขึ้นMother Day Mother Day GG Light มาลองดูซิ คือเราไปคัดอย่างคุณแป้งบอกก็ได้ from GG อีกแล้วอันนี้ไม่เกี่ยว คือคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นคำว่า GG คำเดียวไง มาดูก่อน from GG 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 โอ้เปิดตัวไหนก็ GG อย่างเดียวเลย
คุณต่อน่าจะต้องไปเปลี่ยนด้านบนไหมคะเปลี่ยนจากจีจี้เป็นแกรนมา
Best Music ไม่เกี่ยว
มันน่าจะ
น่าจะได้ น่าจะง่าย แกนมาแกนมา แกนมา ฟับ อ่ะอันนี้ result ก็เยอะกว่า 5,000 แต่ว่าเราจะมาคัดคำนะ เราจะมาดูคำ เนี่ยไอ้ตัวแรกนี้ก็มีความน่าสนใจอยู่ มาคัดดูว่าอะไรที่เขาขายดี
อันโนนไม่ได้อันโนนคือเหมือนเขียนแบรนด์ เยอะไป
น่าจะงั้น
มันเลยกลายเป็นอันโนน
เพิ่งรู้นะว่าเขียนแบรนด์เยอะไปมันจะมีปัญหาอย่างงี้ อืม
เออได้ไหม ไม่ได้ นี่ขวาล่างอันเนี้ย
ไม่ ขวาล่าง
เออเออสีเทาเนี่ยน่าจะได้อยู่มั้ง ฟอร์แกนมา
ตัวนี้นะ Mother Day
จะได้เออไปลองดู
แล้วมากดดูแบรนด์ว่ามันมีอะไรบ้างในนี้ ที่จริงมันก็ขึ้นแกนมาคุณแป้ง2ตัว3ตัว
เออไม่งั้นก็อีกอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตัวก่อนหน้า มันน่าจะไม่เหมือนกันใช่
ก่อนนะ โปรโมทโปรโมท ลองดูซิว่ามันจะมีคำเห็นไหม
อืม
คือบางทีเราเข้ามาเก็บในนี้ก็ได้นะครับเก็บคำที่เขาใช้กันบ่อยๆคือประเด็นคือก็ดูว่า Best Seller Rank อะตัวไหนขายได้เราก็เก็บคำนั้นนะมาเป็นฐานข้อมูลเรา เดี๋ยวรอมันนั่นโหลดก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นตัวล่อเป้าอันนี้เป็นตัวล่อเป้าแค่ ขายแค่ 13.07 เอง ถามได้กำไรเหรอไม่ได้ ไม่ได้แต่ว่าเขาต้องการสิ่งที่เรียกว่า Tier up นั่นแหละ เนี่ยมาเก็บคำว่าจีจี้มิมี่เห็นไหมอันนี้อะไรเนี่ย
แกนนี่ปะ
แคนนี่
แกนนี่แป้งใช้บ่อยนะ
อันอัน อันก็ได้นะอันก็ได้ แกนมา นาน่าเห็นไหมนาน่าขายไม่ได้คือมานั่งเก็บมันได้นะมานั่งเก็บได้แต่ถ้าถามผมก็อย่างที่ผมบอกแหละ คำเนี้ยไปเก็บ2พยางค์มา2พยางค์ต่อกันเนี่ย เนี่ย บาบ้าเนี่ยบีบี้อย่างเงี้ยโคโค่อย่างเงี้ย จีจี้อย่างเงี้ย โกจี้อย่างเงี้ยโอ๊ยมีเยอะ มีให้หาเยอะ เออเนาะอยากไปอเมริกาสักหน่อยแล้วไปคุยกันเรื่องนี้นะ เขาเรียกกันงี้จริงเหรอเนี่ย คืออันเนี้ยผมก็ search หาผมก็ search หาเออดันเจอ ดังนั้นเนี่ย Mother's Day นะครับคือเอางี้ไม่ใช่ว่าแค่ Mother's Day นะแต่ว่าชี้เป้าคือว่า seasonal อะไรก็ตามอะเราเอามาใส่ก่อนแล้วเอา Family อะเรามาใส่ตาม อย่างเช่น ที่จริงเราจะบอกว่า Dad มันจะเข้ากันไหม Daddy Daddy Mother's Day ลองดูซิมันจะเข้ากันไหมมันจะมีคีย์นี้ไหม ไม่มีอะ มี Daddy B แทน อาเจออะไรก็ไม่รู้ Result ก็ดูแปลกๆอา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสาย Mother's Day อย่างเงี้ยก็ใส่ Grandma Nickname เข้าไป เราก็จะเจอ keyword ที่มีความน่าสนใจเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ อะเข้าใจแล้วกด1นะครับเดี๋ยวจะดึกเกินไปนะครับ ซื้อของที่ห้างไปแล้วไม่ชอบเอาไปคืนได้ไหมครับ ห้างไหนครับ ห้างไหน
หมายเขาหมายถึงที่เมืองนอกคุณต่อ
ถ้าเป็นห้างผมไม่รู้อะแต่ว่าถ้าซื้อจาก
เอาไปคืนได้
Amazon เนี่ยเขาคืนได้ แต่ถ้าที่
เมื่อก่อนตอนแป้งอยู่อเมริกาคุณต่อแป้งคืนบ่อยมาก
เหรอถ้าเป็นอุ๊ยๆ
เออ
แต่ว่าถ้าซื้อจาก Amazon เนี่ยเขาคืนได้ แต่ถ้า <chuckles> ไปกดพลาดนิดหนึ่ง นะฮะ อะ โอเคเดี๋ยวจะดึกเกินไปขอเวลาอีก มีเวลาอีกประมาณ10นาทีมีใครมีคำถามอะไรถามได้เลยครับ เดี๋ยวให้คุณแป้งตอบ เดี๋ยวให้คุณแป้งตอบ
หึ ตื่นเลย
ชวน ชวนชวนมาให้ตอบคำถามนะฮะ ชวนมาให้ตอบคำถามเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางครับเดินทางไปกรุงเทพ มี นัด meeting กันนิดหน่อย นัด meeting สาย Merch นี่แหละ ไปอัปเดตข้อมูล นะฮะ จากเชียงรายไปกรุงเทพ อะเป็นไงบ้างคุณแป้งช่วงนี้ยอด
ยอด ก็เรื่อยๆนะแต่ว่า
ทรงๆไหม
เออทรงๆมันเหมือนมันดีที่ account เล็กๆมากกว่า
อืม
คือตอนนี้พอทำไปทำมาเรารู้สึกเหมือนว่าอี account หลักเราอะตัว account แรกอะเหมือนเป็น account ทดลองยังไงก็ไม่รู้ เราเอาแบบประสบการณ์แล้วมันมา apply กับ account เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าตอนนี้ account เล็กๆก็คือแบบแต่ละวันก็ตูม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 แทน แต่ account หลักคือแบบ
ก็ดีนะอืม
แต่คือ account หลักเหมือนกับว่าพอเรามาไกลระดับหนึ่งอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีความเรากลัวว่าทำอะไรลงไปเราจะอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
ก็
save ไว้อย่างเดียว พยายาม save
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะมี ก็เนี่ยถ้าทำเราจะมีลักษณะของว่า เรากลัวที่จะทำงานลงไปกลัว reject เงี้ยถ้าเราเช็ก Tech Mark ไม่ดีบางทีเช็กดีแล้วอาจจะโดนเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นครับ
เพราะว่าแอคแรกเนี่ยเราเหมือนกับว่าทดลองเยอะด้วยไง
นะครับ อือฮึ
สายทดลอง เฟียวฟาวเฟียวฟาวอาริเจกอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังๆก็ account ใหม่ก็แทบไม่มีละ
ก็ดีแล้วนะครับก็ดีแล้วผมก็เนี่ยแหละผมก็ยังทรงๆอยู่กำลังแบบ
อืม
เคลียร์งานสอนอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะกลับมาทำงาน Merch อย่างเต็มตัวแล้ว นะครับตอนนี้ก็ เคลียร์งานอะไรออกมาใกล้หมดแล้วเพราะว่า ทิ้งช่วงไว้นานนะครับทิ้งช่วงไว้นาน ทิ้งช่วงไว้นานเดี๋ยวมันจะไม่มีผลลัพธ์อะไรอย่าง seasonal เนี่ยซึ่ง ช่วงนี้ก็มาหาข้อมูลเรื่อง seasonal เพิ่มเติม เพราะก็อยากทำให้เป็นตัวอย่างเหมือนกันว่าผมทำประมาณนี้ทำได้นะมันจะได้เป็นฐานข้อมูลบอกคนในเพจได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เพจ ไม่อยากให้คนที่ติดตาม ทำแล้วขายไม่ได้อะ เราก็อยากทำให้เป็นตัวอย่างนั่นแหละ นะครับ
อืม ต้องใจเย็นๆนะคะช่วงแรก คือเอาจริงๆค่ะ
คือหลาย อือฮึ
เนาะ
หลายคนก็ใจร้อนบางทีก็พูดตรงๆแหละ Tier 10มันทำอะไรได้ไม่มากครับ
อื
Tier 10ทำอะไรไม่ได้ไม่มากดังนั้นคือ
ม
จะชี้เป้าตรงๆว่า ทำอันนี้เลยขายได้แน่ๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่กล้าผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นน่ะ ดังนั้นผมก็บอกผมชี้เป้าได้ว่าผมทำประมาณนี้แล้วผมขายได้ แต่ว่าทุกคนเอาไปทำแบบเดียวกันแล้วจะขายได้เหมือนกันไหมผมก็ไม่การันตีว่าจะขายได้ดังนั้นมันอยู่ที่การพลิกแพลงเช่นอย่างเมื่อกี้คุณแป้งบอกว่าอย่าง Grandma ผมบอกชี้ว่าจีจี้อา ถ้าทุกคนไปทำจีจี้เหมือนกันเนี่ย33 34คนเงี้ย โอกาสขายได้มีไหมผมว่าก็คงจะมีสักคนสองคนอะที่ขายได้แต่ที่เหลืออาจจะขายไม่ได้ก็ได้
อืม
ดังนั้นมันอยู่ที่การพลิกแพลง
เพราะสุดท้ายมันอยู่ที่ลูกค้า
อืม
สุดท้ายอยู่ที่ลูกค้าเลือก คืองานดีทุกอย่างดีวางถูกจังหวะวางถูกที่แต่ลูกค้าไม่ได้เลือกงานเราไปเลือกงานคนข้างๆอ่ะ
ใช่ ใช่
มันก็ต้องแบบต้องรอจังหวะต่อ
อันนี้ก็ มันเป็นเรื่อง timing อีกทีหนึ่งเหมือนกันมันเป็นเรื่อง timing เหมือนกัน ดังนั้น tier 10บางที ถ้าเราเร่ง speed มันมากๆเงี้ยผมก็บอกว่าเออทำครบ10ตัวแล้วก็ดูตัวแรกว่า ขายได้ไหมถ้าขายไม่ได้ก็เอาออกเอาลงแล้วลงดีไซน์ใหม่เข้าไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่รีบก็ปล่อยมันทิ้งไว้สักประมาณสัก อีก10วันค่อยมาดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่ง อย่างงี้เป็นต้นนะครับมีคำถามอะไรไหมครับก่อนจากอันนี้ก็ สามทุ่มสิบเก้า แล้วเหลือประมาณสัก10นาที นะครับ เหลือประมาณสัก10นาทีจะถึงแบบครึ่งชั่วโมงนะครับAmazon เอาเสื้อไปซ่อนหรือเปล่าครับ
มันน่าจะอยู่ที่การแสดงผลแล้วแต่คอมนะคะคือบางทีเราเปลี่ยนไอตัว ไอ zip code อ่ะมันก็ขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายๆงานหลายๆตัวหางานของเราไม่เจอแต่ว่าลูกค้าเขาก็ซื้อได้ปกติก็มี
นั่นสิบางทีเนี่ยคำถามเนี่ยมันก็ ตอบยากสำหรับคนทำมานานแบบผมนะเพราะว่าบางทีผมก็ไม่เคยวิเคราะห์อะว่า มันหาไม่ได้เพราะอะไรกันแน่อะไรเงี้ยเพราะผมหาทุกทีผมก็เจออย่างเงี้ย
ประเด็นนี้ฝรั่งเขามีพูดเหมือนกัน
เก็ตไหมคุณแป้งคือเราหาทุกทีเราก็เจอแต่ทำไมนักเรียนเราหาแล้วไม่เจอวะเงี้ย
คือแป้งก็มีที่แบบเคยหาไม่เจอแต่ว่าลูกค้าเขาซื้อไปแล้วแล้วก็ยังซื้อเรื่อยๆก็มี
นั่นสิ
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยเจอฝรั่งเขาคุยกันประเด็นนี้เขาก็ตอบกับแบบที่แป้งตอบเนี่ยแหละว่า คือคุณไม่เจอแต่ว่ามันมีคนอื่นที่เจอ ถ้างานออกก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่คือประเด็นว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มอย่างเงี้ยงานเรายังไม่ออกเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า
เออ
เอ้ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ
มัน fail หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมจริงๆจริงๆไม่หรอกถ้าเกิดมันไลฟ์แล้วก็คือไลฟ์
ผมอยากลองดูว่าผมหาเสื้อตัวนี้ผมเจอไหม โดยใช้ keyword 4ตัว แป๊บแป๊บปึ๊บปึ๊บ เจอนะ ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูก่อน
ทำไมมันคล้ายจัง
ก็อันเนี้ยตัดไปอันนี้ของผม อะนำขึ้นขึ้นไอ้ขึ้นก่อนไอ้ตัวแรกด้วยซ้ำ <chuckles> รูปใช้ที่เดียวกันใช้จาก Canva เหมือนกัน แต่ฟอนต์คนละตัว
เออ
เห็นไหมว่าผมก็ยังหาได้บางทีก็ ถ้าหาไม่เจอก็ปล่อยมันเถอะครับนะอย่าไปซีเรียสเลย ถึงขั้นซีเรียสว่าหาเท่าไรก็ไม่เจอนั่นจะเครียดเปล่าๆนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ เม้าท์มอยกัน นานแล้วนะครับวันนี้ก็มีแขกพิเศษขอบคุณแป้งมากมาจอยกัน เดี๋ยวมีอะไรแบบ
โอเคค่ะ
topic อะไรดีๆเราก็มาคุยกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
บอกล่วงหน้ากับคุณต่อ
คุณแป้งฝากผลงานหน่อยครับมีเพจอะไรนะคุณแป้งฝากผลงานหน่อยสิ
เป็น เพจชื่อ Merch by Amazon สำหรับเริ่มต้นค่ะ
อะฮะ
ตรงตัวเลย
ย้ายไปอยู่เพจนู้นบ้างก็ได้นะครับ
ค่ะ
<chuckles> เผื่อว่า ผมสอนแบบไม่ได้เริ่มต้นมากนะครับ ย้ายเข้าไปดูเพจคุณแป้งบ้างนะครับ ไปกดไลก์กดแชร์กันหน่อย
คือของคุณต่อ จะเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะแล้วก็มีสอนเกี่ยวกับวิธีการทำอะไรอย่างเงี้ย เน้นแนวของคุณต่อแต่ว่าของแป้งอาจจะไม่ค่อยเริ่มต้นขนาดนั้นแป้งจะแค่แบบ คือจะเน้นแนวการ research มากกว่าของแป้งจะแบบ คือพื้นฐานของแป้งมาจาก Etsy แป้งก็จะใช้วิธีเหมือนกับว่า set timeline set การวางแผนงานต่างๆการแตก niche การย่อย niche อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราทำพวกนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนทุกอย่างมันจะอยู่ในหัวเราเรียนรู้ว่าช่วงเนี้ย เรางานประมาณไหนที่เราควรลง niche อะไรที่แบบ คือมันเหมือนกับมันจะเห็นภาพว่ามันควรจะต้องดึงอะไรมารวมกับอะไรดังนั้นถ้าเกิดว่าเห็นถ้าเข้าไปดูในเพจแป้งอะค่ะ Merch by Amazon สำหรับเริ่มต้นเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าลงงานปุ๊บไม่กี่วันออกลงงานปุ๊บไม่กี่วันออกเนี่ยจะเป็นเรื่อยๆอันนี้คือเป็นวิธีในการทำแบบในการจับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติจะเรียนกับแป้งอย่างเงี้ยจะเข้ามาฟังวิดีโออ่ะอยากให้ฟังซ้ำเพราะว่าบางทีมันเนื้อหาเยอะมันเลยทำให้มันต้องทำความเข้าใจซ้ำหน่อยหนึ่ง
อือฮึ
ฟังครั้งแรกอาจจะยังงงๆอยู่ แต่ว่าหลายๆคนพอแบบ ยังขายไม่ออกเงี้ยแล้วพอมาเรียนมาฟังซ้ำ ก็ ดีดตัวไปไว้ได้ก็หลายคนแล้วเหมือนกัน